น้าบอกว่าไอ้น้าโอยน้ำเก่งมากคนจะได้ไปเส้นนี้จบแล้วทุกคนจมกับอดีตพวงนี้แม่น้ำนักห่ายโหจุกจับดีแล้วนี่น้องอาริสา สบัสดีสบัสดีทุกคนตอนนี้กียกับซองอลิสาสาวน้อยแวงจันทร์นะทุกคนเมื่อวนนี้อลิสามายูทีหนองรับจะเป็นอ่านองบัวจะแบบทั้งทั้งลุมนี้ด้านข้างของคือเป็นแบบเป็นเป็นบัวบนเลยทุกคนแล้วก็เมื่อวนนี้อลิสาจะพาทุกคนนอนมาทัวร์แถวแถวนี้แล้วก็จะพามาเบ่งอ่า เปีนบรรยากาศนะคะปกติไปส่วนหลายแล้วืันนี้เขามานองรับมาส่วนส่วนขัเจ้าเนอะแต่บอบอกว่าส่วนภยัยแล้ววันนี้เขาก็ได้อแขครับซื้อได้อีวันนี้ก้นอวันนี้เขามีอ่้มีผู้สาวมาถ่ายคลิปน้ำมามามา,มา,า,ม,ามาเข้าคลิปน้ำกันนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเราไปไนะนวันนี้เขามีมูเอาว่าสิว่ามูซะ นี่อันนี้จะเป็นคนที่หนึ่งนะทุกคนอ่าในน้ำตูนี่สบายดีอันนาเดอ้ออืมวันนี้เขามาให้หนังอยู่นี่มามาให้หนังกระโบ้ยเนาะกระโบ้คก็กันกน,บบนี่เลยอยู่นี่โบโบ,บต้องอากองมันกันได้ไไเ,เดี๋ยว oh <my> จะพาอัหนหนาไปเก็บดอกบัวแอนนาจะอันนาบอกว่าอันนาลอยน้ำเ,เก่งมากแอนบอ่าจะได้ไป สั่นเสือนี้จบนะทุกคนงตามก้าประเพา่ะจบกับอดีตนวกนี้พ่อแว่น้ำนักวายโฮจุโอเคเดี๋ยวอวันนี้เราทำมีตัก้องนะทุกคนเนี่ยให้เตก้องแถมามแถมแถโอ้ยตัก้องงามแทดีนะครบนดบอสั่นเสิญเด้อจังหดก็ฝากติดตามยูทูบของเด้อกัน วันนี้เขาก็จะมี YouTube แล้วอย่าลืมฝากกด s u b s c r i b ์เราในเดิมอีกคนหนึ่งนี่ซื้ออย่างซื้อน้ำซื้อน้ำคือว่าเราจะอ่ะาพวกเราจะอยู่คงเฮียนแล้วกันนะทุกคนแล้วกันเลยเรจักกันมาแล้วก็อือวันนี้ก็มีโอกาสกา็เลยมาลิ่นอยู่นี่แล้วก็ได้ถ่ายคลิปน้ำกันเนาะเดี๋ยวเขาจะพาเขาจะไปเก็บดอกบัวกันสิ<ห>นเป็นอ,อัน เจยไอแอนไอหย่มกับน้องเจยให้เดๆเป็นไอหย่มซะาดอบัวเห็นยิ่งมันมันพายได้บ่ามันไต่ได้บ่าไปได้ได้ว่ะมันมืนมันคือสิแบบอ่ามันหนอกแบบไปยากแบบมันมีอันนี้หลายนะแบบแาอยังจะย่างย่างมานี่นะย่างมาได้ยูบ่ะคือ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 เป็นแต่ย่าใช่ป่ะแบบ สิมีงูอมาตอนไหนกับผมข้าที่วันนี้มีน้ำไอ้หเกือบเกือบไปหมดได้เลยกับดิกว่าแี่ขู่ใส่เกือบน้ะมาน้องดอกบัวอยู่พูนแต่ว่าไปหมดใชเนาะเพราะว่าระวางทางมันเปียกเนาะเอาไปสวยต้องฮักศักดิ์สิทเอลซ่าเอลซ่า หนองบั Salvador วลำพูเน่ยบอได้ดอกบัวได้กัได้อันนี้มาเนาะนะเราอยู่ไปตอนเมย์อยู่เพื่อนมาสมบรรยากาศรอบๆเนาะซึ่งจะบอได้มีตบอนนี้บอนเดียวซึ่งจะมีลากหลายบอนเฮคือบอกเลยว่าบอนลับบอนนี้คือมีบอนเทียวแบบบบคาสไยลและกับโบเบือเลยฝานตัวเองเคยไหมกับบรรยากาศเดียริสาสาวน้อยคไปเลยต้องไปอาริสา อริสาทีาาไปจับงูเนาะต่อไปอนะเหตุอาหารเป็นบอส <c oughs> ไม่จะบอกไม่บอกไม่เนี่ยมีดอกบัวนะบอมีก้านวันเลี้ยวเต็มมืออีกทางขึ้นแมนจะเป็นทางอ่ะแป๊ะหนึ่งเนะดีย๋ยวกรน คยโวยเ้อะอุ้ยไกเป็นอย่างบอกเคยโวยอุ้ยเพื่อนเป็นอย่างบอกอุ้ยต่ำนอนเกือบดูอลิซาไปหาน้องกันดีกว่าไปไปโบเพื่อนเจ็บโบเพื่อนไปไป๋ยวจะพาทุกคนไปสองบรรยากาศรอบล้อมเนาะตะเวนกำลังตก ตะเป็นกำลังตกดินคือแบบนอบัวคืองามแหงไม่สิบัวนะเป็นนองบัวบดเลยอ่ะอันนี้ก็มีนเียเฮยบองที่ไม่นอบัวนี่นี่นี่ทุกคนแต่ว่ายังแบบไม่ค่อยเห็นดีบันได บ้านนี้บุคคลมีโรคหัวยังคิดอยู่ว่าขเขาจะลงแนวาได,ขดเขาจะลงไปแบบหนองนี่นะลงแนวาได้แบบโค่นหกหนอง<ม>หกไรแต่เนื้อไปกับงามได้แบบแส,สรวนบ่อยันงูเงี้ยวเกี้ยวคอ,อยแถวนี้วะบอะเพราะส่วนต่อยางโดนงูเงี้ยวอีกอืมกินงูอ่ะแม่ คนเขาจะพาทุกคนมาเบิง่งมาฮุงเขาของเจ้าเนาะคือแปลกมากทุกคนเบิ่งไหมมาฮุงบิดไปกินเลยหรือป่าบิดของเจ้ามาเลยห่บิดเลยป่ะได้ไหมมาฮุงนี่บิดได้บ่บ่ไดายสุกแล้วต่อไปมาสินเอาใดแหนฮู้เลยว่าลิซ่า,า <S 2> <S 2> เป็นคนด้อยสั่งเส้นนี่มาหุงมาแล้วจานหนึ่ง มะฮุงก็แลเป็นต้นเตี้ยเนาะแล้วก็รู้สึกแบบมะฮุ่งที่จริงมันต้องเป็นแบบแหลมๆเนาะแต่ตัวนี้มันไม่เป็นแบบมันอาจจะเป็ี่ยนพันคอมันด้วยแหละเบื้องต้นมันเป็นแบบบ่คือมะฮุ่งตลาดแต่เดี๋ยวเอาไปให้แอนแอนนาบ่บอกแอนนาปอกให้กินนะเว้ยแอนนาสิปอกให้หรอมาสิแอนนาดิ นะปลกมือือกินเลยว่ะอันนี้อย่างนี้นะปิงอินคนยังหักประสาสุนหักตเนียนไม่ค่อยยังอยากใส่สุดสานุ่มทุกคนอันนี้คือน่าจะเป็นคนดูแลแถวนี้เลยเนาะบอาก็หาป่า โอ้หนอซินะเป็ยานนย่าเนาะรูปเป็าย่าแถวคนลงไหม <laughs> คนตายานกลัวไม่ถึงอุ้ยหน้าแบบสำบามากหรือว่าหน้ามันกระแท้บอัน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 อน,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 นี้เป็นหงอยังบริโอหเลยนี่หน,น้าธรรมศาสตลองมึง เตาคัะหมอบรืษเตาบาร์บีคิวมอบ้ายใหม่แล้วไฟมันแหงพอดี แซโบอาหารวันนี้แซโบเค็ดเองว่ะอิ่มมากสิร์วันนี้ความรู้สึกขวามรู้สึกวันนี้สมอถง ถ้าจะตื่นขนาดไี้บ่อยสมพรกระดัษกัะดาษตัวนนี้เรา,าอิ่มแล้วกับปิ้งซีนพอดีสุดอิ่มแล้วกับปิ้งซินพอดีสุดเดจะซิมแบบไรหนึ่งพ่อสิมไหนึหน่งเท่ากับเอากระน้อยหนึ่งก็บอไ,ได้กี่ล้อเ,เอาเรียนวายอาเรทำเมไ่าเดี๋ยวเขาไป<ส>ไป,ปติดกุซอยบออยัาลวง เอาไปเศษส่วนเลยโอ้ขอตอนนี้มันน่ากินเนี่ยตัวนี้ตัวนั่นตันั่นเลยเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยโบเอาเลยเอาลู้ส่วนนเอาลูกหนาโบโบดีอันนี้ก็น้ำมันตัวนั่นแหละเออโบตัวน่าหนาตัวนี้ตัวนี้น่ากินโบโบโบมักแนวหนังเอานี้มักตัวนั้นเออมักตังนี้จับดีแล้วถุ้งวีน น Ar ี่น้องอาริสาถ่ายกินียถ่ากินักฮัลโหลฮัลโหลจุกกล้องนน่ตอนนี้ได้ออกซองอาริสาพร้อมแลเร่งจังเดี๋ยวจะมาซิมนี่ มามาซิมให้ดูเดี๋ยวมาซิมนให้บนกันอ,อ,อจ,ะจะไ่ากินข้าลวละม,มาซิมทุกคนุณยังจะปิ้งอีกวะ แซบผสมสุโอเคยโอเคก็นี่ถ้าคนซอรเบอรเมนเทลแซบบอไอ้ไหนนี่ไอ้คำนี่ยอสเปลียนนมเปลนนมรวมากินี่ อืออืน้างเป็นอย่งคือหมูมันนุ่มคือมามันแตกใช่ป่ะนั่คือหนังมันยักคือมากแล้วโอเคเลิศ